สวัสดีครับพี่น้อง เอาซูแนลพาพี่พี่น้องมาตกปลาชะโดหนาดินครับ สำหรับไม้เป็นไม้ธรรมชาติครับพี่น้องนะครับ ลักษณะสิเป็นจอกแหน นะครับเราจะมีบริเวณสองว่างนะครับ เป็นแอ่งนะครับน้อยหนึ่งพี่น้องนะครับกับบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องคลึมฟ้าคลึมฝนยามเช้ามีฝนลิ่น น้อยๆนะครับ ทางมากก็ยากพี่น้อง นะครับ เอ้า เดี๋ยวลุ้นน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้ นะครับก็คือเก่าพี่น้องบ่มีเลือดหมูครับมื้อนี้นะครับ สีใส่อกไก่นะครับ อ้อยด้วยใส่ปลาทูครับ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่น้องลงเบ็ดกันครับ หลังจากที่ ถิ่มเหยี่ยวอ้อยพี่น้องมี มีขึ้นมาใส่ตัวหนึ่งครับอ่ะสิลองลงลงเบ็ดเบิ้งพี่น้อง มึงพี่น้อง มันบ่อนไส้แล้วครับ มีบ่อนไส้ตัวหนึ่งพี่น้อง หากว่าบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ บ่อนไส้แล้วครับ เอาลงเบ็ดขั้นที่สองครับ โอ้โห มันตกน้ำนู่นนี่ เอาเอาพี่น้องนี่นี่นี่พี่น้องลงมาหนึ่งนี่ครับสายออกแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับไปแล้วครับเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ครับโอ้สายออกอย่างเร็วเลยครับ เอาพี่น้องพี่น้อง เอาวัดก่อนนะครับ โอ้ โอ้พลาดพี่น้องพลาดครับ เอาเอาคันนี้กระลากพี่น้องคันนี้มาลากครับ เอาเอาคันนี้วางก่อนเอาคันนี้ก่อนเอาคันนี้ก่อนครับ เอา โอ้คันนี้อยู่อยู่พี่น้อง โอ้ โอ้โหโอ้ ส่งสีมีใส่อยู่นะครับ เอา ปูนปูนพี่น้อง เอาโอ้เขาจะออกไหนล่ะโอ้ออกมาโอ้ ออกมา ออกมา โอ้ โอ้เฮ้ยล่ะ มุดจอกไหนอยู่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว หลากกันมาแล้วเดี๋ยวพี่น้องขี้ขานลงครับนี่ เอา เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเผารถอย่าเผารถ นี่พี่น้องเอา ผลงานเต็มเลยครับใส่เลยเห็นอยู่บ่พี่น้องอ่ะนี่ครับ หลากพร้อมกันเลยครับแต่ว่าได้เต็มหนึ่งพี่น้องเอา ลุ้นกันต่อครับ เอาพี่น้องครับมื้อนี้สิย้ายไม้ไหมครับพี่น้อง ครับ เพราะว่าไม้นี่เงียบเลยครับอ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องยกเบ็ดแล้วก็สิย้ายไม้บงไม้พี่น้อง ครับ คักเงียบแน่ ไปพี่น้อง ไปพอกันไม้ไหมครับ เอาพี่น้องครับมาหอดไม้ไหมเลยครับ ก็สิ ลงเหยื่อเลยพี่น้อง นะครับสายเลยครับตอนนี้ บ่ฮู้ว่าสิมีโตบ่ครับพี่น้อง เอาลุ้นนำกันครับ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย พวกนี้น้ำบ่ลึกเลยพี่น้อง นะครับ คาดว่าน่าจะ เคียงเอวแหละผมว่า พี่น้องมาบอนใส่อยู่ครับตัวหนึ่ง มาบอนใส่อยู่ตัวหนึ่งพี่น้อง แบบนี้มีมีรุ่นอยู่นี่ แต่ว่าใส่บัวใหญ่ครับใส่บัวใหญ่ สุด ไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับเอาเอาเอา ดึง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 เอา เอา เงินเบ็ดมันอยู่พี่น้อง เอา เอา ไปสุดสายเลยเป็นยัง อืม ไม่นะ ว่าอยู่ตัว โอ้ยมีเยอะด้วยครับ นี่ ในรุ่นนี้เลยพี่น้องนี่ โอ้ย ว่าอยู่ เอาเอาพี่น้องพี่น้องขั้นเอาเลยครับ ไปเลยพี่น้องไปเลยไป นี่พี่น้องโอ้ยตัวหน่อยๆครับ ตัวกินเยอะดีครับนี่ครับ แต้มที่สอง กลางพี่น้องกันกลางกลาง ยังไม่ยังไม่ อืม โอ้โห อืม โอ้มีแต่ใส่หน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็ผลงานที่สามครับ สะดุ้ง อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ โอ้ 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 เกาะท่านนี่ นี่ นี่พี่น้อง เอา ใส่เดียวกันหมดเลยครับ เอาเป็นผลงานที่สี่ครับพี่น้องนี่ เป๊ะเอาพี่น้องครับกะสิลาพี่ลาน้องไว้ก่อนนะครับกะสิ สรุปผลนะครับ ในการตกปลาชะโดมื้อนี้ นะครับ แบบว่าใหญ่ไม้ครับพี่น้องนะครับ ไม้แรกครับพี่น้อง นะครับตีตก ไปตัวหนึ่งครับนี่ครับ นาซี อาจจะหอดสองโลอยู่พี่น้องถ้าบ่หอดก็โลเจ็ดโลแปดนี่ครับนี่ครับ สำหรับหมายที่สองครับพี่น้องนี่ ที่เห็นข้างหลังนี่ครับ นี่พี่น้องมีแตรุ่นนี้ครับ ได้ทั้งหมดสี่แต้มครับพี่น้อง นี่ครับ ในการใหญ่หมายก็ได้ผลคือเก่าครับพี่น้องนะครับสำหรับการ ตกปลาชะโดนะครับแล้วก็ขาดเลือดน้ำมือนี่นะครับก็มีแต้มคือเก่าพี่น้องแต่หากว่าใส่โบไข่ใหญ่ นะครับเอาเอาซูแนวก็ศิลาพี่ลาน้องไปก่อนคลิปหน้าสิพาพี่น้องตกปลาวานแห อย่าลืมติดตามให้กำลังใจกันนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ